สวัสดีครับโบ๊ทคาร์วินครับ
ครับคุณโบ๊ทผมมีคำถามครับ
ครับผม
ในกรณีที่เราติดแบ็คลิสต์หรือบูโรเนี่ยเราสามารถออกรถได้ไหมครับ
ออกได้ครับ แต่ต้องใช้เงินดาวน์เพราะว่าบางธนาคารน่ะไม่เช็ค แบ็คลิสต์ครับและเครดิตบูโร
อ่ะโอเคครับ คำว่าแบ็คลิสต์เนี่ยมันคืออะไรอะครับ
แบ็คลิสต์นี่ก็คือตรงๆเลยนะครับ ก็คือบัญชีดำบัญชีดำก็คือการกู้รถแล้วนำรถไปคืนหรือโดนยึด ต่อให้เราปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยก็ยังคงติดแบ็คลิสต์หรือติดบัญชีดำกับธนาคารนั้นๆอยู่ครับ
อ่ะโอเคครับคุณโบ๊ทผมรบกวนคุณโบ๊ทยกตัวอย่างให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับก็ อาทิเช่นนะครับผมไป ผ่อนกับธนาคาร A ไว้ แต่ผมผ่อนไม่ไหวผ่อนไม่ตรง ผมก็เลยนำรถไปคืน แล้วก็ปิดบัญชีไป ทางแก้นะครับก็คือไปทำเรื่องกับธนาคารอื่นดู แต่มีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราจะต้องเว้นระยะเวลาประมาณ 1 ปีก่อน เครดิตบูโรถึงจะทำการเคลียร์ออกไป แล้วประวัติตรงเนี้ยเราจะหายไปครับ
โอเคครับคุณโบ๊ทคำว่าบูโรเนี่ยครับคืออะไรอะครับ
บูโรก็คือข้อมูลที่ทุกธนาคารสามารถเช็คได้หลังจากการเซ็นเอกสารเพื่อขอกู้สินเชื่อใหม่ ถ้าเราเคยติดเครดิตบูโรจ่ายเงินปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว 1 ปีบูโรที่เราเคยค้างชำระก็จะหายไป บูโรเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ การผ่อนดี การผ่อนไม่ดี ธนาคารที่เราจะไปขอกู้ใหม่ จะดูบูโรเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะให้เรากู้ผ่านไหม
โอเค โอเคครับกลับมาที่คำถามนะครับก็คือถ้าติดบูโรหรือแบล็คลิสต์เนี่ยสามารถออกได้ไหมครับ
ในกรณีที่ยัง ไม่ปิดบัญชี ตอบได้เลยนะครับว่าออกได้ แต่ต้องมีเงินดาวน์และมีคนค้ำเพราะบางธนาคารอ่ะไม่เช็คเครดิตบูโรต่อให้คืนรถคืนบ้านติดบัตร กี่บาทธนาคารก็ไม่สนใจไม่เช็คแค่มีเงินดาวน์และคนค้ำรวมถึงอาชีพที่มั่นคงสามารถกู้ได้ครับ ครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการคำปรึกษาคำแนะนำในการจัดไฟแนนซ์และต้องการซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางของเพจของเรานะครับเป็นคาร์วินและ Line Official ของเราครับ สวัสดีครับ